ศิษย์ของหมอลำกรหรือว่าหมอลำครูต้องยกอ่อย่อคู่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ศิษย์นั้นบ่ลืมคุณครูหมูบ่ลืมคอกว่าสันเพิ่นว่าก่อนสิไปสิมานั่นไปล่ามาไหว้ว่าสันบาดนี้สิระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่จักหน่อยก็น้อแม่น้อ ละแม่นว่าคุณนายสิบนิ้วยกใส่เก่าต่างถูกมาลาขอสมมาคุณพระรัตนังไตเกลคุณพระพุทธขอให้มาบังหลังคุณพระธรรมให้มาบังหน้าผู้ขาอยู่กลางพระบางอยู่เก่าพระสังฆราชเจ้ามาคุมรำอำคุณเลิศลำเลิศลำกันพ่อแม่ทั้งสองให้ประคองบุตรตาสาลือดังกองทั้งคุณอมหานิยมผสมด้วยอปองสังหามิเหินหาวดังก้องหัวผมขอกราบกลุ่มคุณท่านอาจารย์ผู้เพิ่นมีบุญคุณต่อกันหลายล้นย่อมือไหวเทวดาเก่าให้มาลินผู้ขายามตู้แกงโอนยามขาห้อนให้พระซอยมาสู้ให้อิดดูกันลำว่าไปทั้งใดให้ลำดีให้ลำใดลำไรลำเรียนสมนักเรียนแต่น้อยลำกาทาดีทั้งแบบนี้ลำแบบคำพาเป็นจังหวะจังหวะนอไปย้อมโยนภาคอุบลเขายองพระสวนอไปหัดเทียมสั่งว่าสามารถลำต่อสู่ลำใดสู่เอา ขอให้ขานี่ได้ร่ำมวนนวลหูเสียงให้ดีไปเราประกอบกันดีเกี่ยงเมืองอุบลนี่ว่าลังล่ำคือผีว่าแต่เฮาไฟนี่ว่าเสียงจ่อยเสาซอฝีขึ้นพร้อมเราลอยเวลานับทั้งขยับแขนขาว่าไปขั้นใดทั้งลำใดขลำไหลลำเดินสมนักเรียนแต่น้อยลำกาผาดีลำจังใดขอให้ได้ถูกต้องตามบองของธรรมให้ไปนำความจริงลำมองดูขาทั้งคุณจอมเทวดาบาสอยายตกตำต่อยเวลาน้องเก่าคนบาดขาฟอนแขนอ่อนหน่วยนายใหญ่คำก่อนให้เรียนไหลคือน้ำย่ำลำร้องพระลำหนีลำของเอาให้คนได้ห้องได้ของคนคนหาได้ของคนคนหา เอาละสิบนิ้วขอกราบพ่อกราบแม่กราบผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เกิดก่อนเห็นก่อนผู้เกิดหลายเห็นหลายนอเมนอพร้อมทั้งยิ่งทั้งชายลูกหลานเศร้าบ้านแม่สวัสดมาวันนี้บ่มีหยังสิมาฝากนอกจากเสียงโหขาสิมาซ้ำทรงพร ขออวยพรอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อขั้นความเจ็บนั่นยาได้ความไข้หันยามีเพิ่นว่าโรคข้าไข่ไอจามขี้พยาธิหายขาดเด้อมือนี้ให้หนี้เว้นห่างไกล ละอีพ่ออีแม่ผู้เชียร์ลำหมอลำก่อนนอให้เจ้าใสสีเหลื่อมคือเดือนเพ็ญมือสีสียาได้มีตำต่อยให้ใสแจ้งสำดาว กะแมนว่าคุณนายคณีล่ะค่ะแม่สวัสดบุญโทนี่ล่ะค่ะแม่สวัสดบุญโทนักประพันธ์ใจไฟซื้อเสียงเพียงฟ้าเป็นไม่ยิ่งกาไปหากินแย่งแก้วแย่งแก้วลักษณะของแก้วลูกสาวล่าจ่าจินแต่ก่อนพุ่นบ้านอยู่คุ้มคำแต่เก่าพุ่นบ้านอยู่คุ้มคำพญาทำเป็นหมออยู่อ่อรุ่นนางกันคุ้มคำบ้านตำบลซื้อเกียรติบ่มีผู้เบียดนางน้องจากใดสู้มือนี่ออกเอวแวพกายทั้งใดมาขายเสียงเพื่อบุกุศลตังผู้ใดฟังแล้วจำนั่งไว้แน่ใครฟังแล้วจำนั่งไว้แน่แต่สะเพาะมือนี่มาจำไว้อย่าลืมเพื่อได้คงโง่ไว้ฮักกันจำตัวชับไปเด้อลุงผู้มาฟังน้องมาจ้องแม่ไปลำงานไม่แม่สวัสดิ์คือได้ข่าวหาหาเห็นสู้มือนี่แม่สวัสดิ์ได้เว้นมาอยู่น่าจะเลื่อนน่าจะเลื่อนเป็นลักยื้อเอาเด้อค่ะเด้อคุณค่ะคันเมื่อทั้งคุณไปยามวัดในไปแวะกินข้าวน้ำสาแล้วจังมาบ้านผู้ขาสี่แยกน่าจะเลื่อนเส้นทางเดินเมื่ออำเภอหน้าตาลทันเมื่อทั้งคุณคันเป็นคุณจังวะเนาะไปพุ่นเสดอไปพันสะไปเยี่ยมแวบ้านสถานที่พักเซาแม่นว่าเฒ่ากะบ่แก่กายเจกแม่นว่าเฒ่ากะบ่แก่กายเจกยังแข็งแรงพอดีเป็นทาที่ยังเท ยังเทรถยังเก๋ไปยังกูยังดีสู่อย่างวาสนาเรื่องหลางคือสร้างหมายหงคิวลงภูมิคือแม่นางมาที่นิสัยดีปันหยังใจงามปันแก้วไปดูแล้วสวอคนเก่งบ่มันสัตว์ดักเล่นเป็นคนล่ำเก่งกาล่ำยอง บาทนี่ได้เสียออกท่าบาที่ทั้งจังหวะทั้งดีมวนดีคนยองมาเด้อพี่ให้มาจ้องเอาไว้ไปลำงานใหม่เถือสวัสดิ์สิได้คัดเจอหน้าหาหลัง ละแม่นว่าคุณนายคันเว้าซ้ำนั่นสิดันดวนเดินลุงสิไปสมห้องกับป้าขามเข้าโคงคันในดอยนั้นสิมีผู้จิตลันจิตดันมีทั้งหินซอสันเอียนด่านต่อด่านแถวแถบนั้นหลุดยังด่านเลี้ยงด่านวิแถวด่านสิเรายังแถวนั้นคันวิแถวขาสิยังด่านหินด่านหินด่านอีนางพัดภาคบ้านเดินเข้าป่าเราเสียงนกเขาจีบจับจ้อเจมาไม่แง่งองาเงี้ยนลำเงี้ยนคันเด่นดินเรามีเขาอีกยืนยังมีหมูสังของเสือเสือสั่งของสางสังของเสือเสือจองกินบงไปสันลงกับหมูหงกินบงถ้าเป็นหงดัวไปเดินไปไล่ซ้ำไล่ซ้ำเดินไปน้ำเลียบเกี่ยวเขียวอ่อนใบฟ้าแลไก่มีไก่ปลากักปักมีลังตูมันขันอ่านคนเสียงจันฉันเดินลงมาร้องส่งเพลงเพลินฉันลองฉันเดินนี่ให้เพื่อนหัวใจไก่กันนอนอใส่ไก่ห่างคืออีนางห่างไอสิไก่ห่างห่างซองสมพ่อควรมวนไว้ก่อนนะ
จะไปเห็นมันที่ใด ไปเดี๋ยวก็ เข้าหุ่นใจไป
ลองลอง
เอาละขอบบุญขอบคุณอีพออีแม่ของเฮานอกขอบ <laughs>
ลำยาวซิ่ง
มาเด้อมาเด้อมาฟ้อนนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณขอบคุณอีพ่ออีแม่เฮาเนาะผู้สร้างน้ำทำบุญ อันนี้ละเพิ่นว่าเป็นลูกที่ดีอันบ่ลืมคุณพ่อคุณแม่ อันพี่น้องของเฮามาสร้างน้ำทำบุญมื้อนี้บัดนี้สิขอบคุณขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่จักหน่อยเนาะ
มาฟ้อนนำกันเด้อค่ะ
ขอบคุณนั้นทุกทุกท่านผู้ขาสวัสดิ์ขออวยพรชัยทำงานการสิ่งใดขอให้ท่านได้สมใจปองทำมาให้ข้าคืนสัตว์ตัวอื่นที่จองห้องสุขร้ายมาไว้ปองไปทำร้องอันตรายสุขีนั้นทุกทั่วหน้าทุกที่วาราติการพวกความที่มาในงานผู้ขาสวัสดิ์กราบขอขอบคุณบุญน้ำตู้ไอโซยาบังเบียดกายเจ็บปวดไข้ไพ่นั่นทางเหินเอิ้นสั่งซ้ำพ่อแม่มาฟังอานี้จังมันเวียนหมุนเปลี่ยนไปบ่คงที่ใครทำดีคงได้ทำไปอะไรขาดบาดเพายหน้าบุญหนุนเจ้าแห่งหลายหญิงชายรวมกันทั่วหน้าหญิงชายรวมกันทั่วหน้าพวกท่านได้มาใส่กัดทำบุญคำว่าขอว่าขอบคุณที่ท่านทำบุญนี่พลานำอยู่บุญนำอยู่บุญสู้บุญซอยให้รวยบ่หน่อยเงินล้นอากระเป๋าขอให้เจ้ามีแต่คำสุขทั้งคำทุกข์อย่ามีมาต้องขั้นเจ้านอนในห้องในห้องมีคนกวยแกงให้นอนนับแต่แบ่งเงินใส่กระเป๋าคนเราทำใบหนักพี่ทำบุญนั่นมีนี่พระลาส่งมา ท่านอยู่ดีมีแหงสวยร่ำรวยมีเงินมีทองมองไปหนาหาคนมาว่าคัสตาพี่นอละฟังบันบอนดี เอาละอันนี้ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ขั้นเถามาแล้วปฏิบัติ